มีกี่คนนะครับอาจารย์อนุบาลครับ
อ๋อมี14คนเจ้า เออโคตรสนุกเลย เออก็ไปแล้วเนอะปอด คนเดียวเหรอคะ
มี39ให้ไปเล่นกีฬาไหนมาบ้าง
ตอนนี้คือที่บิณฑบาตมาใส่ให้ละอ่อนกันครับ
เจ็ดเดิม
คนลงน้องปิ้นหน่อย เพราะหนูอ่ะ อาลิก่อนค่ะ นั่งลงเราก็เปิดเรียนเป็น สัปดาห์ที่2นะคะ สัปดาห์แรกนะคะสัปดาห์ที่แล้วเราเปิดไปแล้ว1สัปดาห์564นะคะ วิชาแรกวันนี้เราจะเรียนวิชาค่ะ นาทีอ่านว่าไงคะ วิชาอะไรคะ
ถูกไปไหมอาตมาก็บอกตรงๆว่า <coughs> ในส่วนนี้ก็ถือว่าถ้าเป็นตามวุฒิก็ถูกมากๆที่มาเรียน 6,500 นี่ก็คือว่าหนึ่งด้วยใจรัก สอง อยากหาประสบการณ์ เมื่อมาที่นี่แล้วก็มีความผูกพัน ก็เลยไม่อยากจะ ไป สมัครงานที่ไหน นักเรียนในส่วนนี้ตอนนี้มีประมาณ58
58 คน
58 ย้ายไปก็มีเพราะว่าผู้ปกครองบางคนก็ ไปต่างจังหวัดไปอะไรบ้าง ครูข้าราชการจริงๆมี2แล้วก็เขต สมทบมา1แล้วก็ เราจ้าง2ตอนนี้ก็จะเพิ่มมาอีก1นะเพิ่ม
คือเอาเงินจากไหนมาจ้างครับ
เงินจาก จัดหาผ้าป่า แล้วก็ศิษย์เก่ามาร่วมสมทบทุน ต่างๆคณะผู้จากคณะศรัทธาบ้าง